นี่ เก็บภาพบรรยากาศครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ตอนนี้กำลังหยุมนะครับ
เวลาน้อยอะ
เวลาน้อย
<coughs> นอนอิ่มแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนอีหล่านอนตั้งแต่เที่ยงคืนเลยเนาะ
โอ้ย เที่ยงคืนจั่งใด
<laughs> เอานอนมานำรถแหม นี่ ตอนนี้คาดว่าคนไปถ่ายอยู่ศาลแม่ฮันนี่หลายแล้วนะครับพี่น้อง
แม่นบ่ค่ะ
คาดว่า บางหันคนหลายบ่
ใกล้แล้วเหรอบ่จ๊ะ เพิ่นโทรมาตาม
ว้าย
ยังอยู่จ้า
กดดันจังเลย
คุณพระคุณเจ้า
เอาอีกแล้วก็นึกว่า
เออ บางหันเว้าเล่นว่ากำลังหยุม
บ่าย 3 เก่าพอดีเนาะ บ่าย 3 บ่าย 4 บ่าย 4 โมง
อันนี้ก็บ่าย 3 แล้วแม่
บ่าย 3
ก็สิงามนะพี่น้อง
อันนี้บ่าย 3 19 แล้วแม่ ไม่แล้ว <laughs> เหม็นแล้ว
บางหันได้ยินช่างเพิ่นเว้ากันม่วนๆ พี่น้อง เว้านัวหัวม่วนครับ
เดือนหน้ามีอยู่ประมาณหกเจ็ดงานนี่ล่ะแม่ เอาทรงนี้ได้บ่จ๊ะ
ลืมตาหน้า
ขอทรงนี้ได้บ่จ๊ะ
มันตรงไหม
ตรงอยู่
ยังไม่ได้ส่องดูเลย
นี่พี่น้อง ช่างเฮ็ดผมก็จากกันทรารมย์ครับ
มองบนนะ
คนบ้านเดียวกัน
นาทีปิดพัดลมหน่อย จะจัดทรงแล้วมันพัด
นี่นะครับ ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ฝากกันได้ด้วยนะครับพี่น้องครับมีการมีงานเอิ้นใส่เอิ้นซอยได้ครับพี่น้องบ่รู้ว่าเพิ่นว่างหรือบ่นะครับ <laughs> ก็โทรถามได้เนาะครับเนาะ
ได้ค่ะ
ว่างก็จะจวดนะครับ
ถ้าว่างปุ๊บก็มาเลยเหมือนวันนี้นะคะของเมื่อคืน มองหมดแล้ว ไม่ว่างก็จะไปค่ะเคลียร์คิวเพราะว่า นะ ต้องไปดูแลลูกสาวนะคะ
นี่อูสร้างมาดีแท้ ไม่ว่างก็จะไปนะครับจะเคลียร์คิวให้เลยนะครับพี่น้องครับ
เออเคลียร์คิวให้เลยค่ะ
เอามาแล้วเขาเอาส้มผมจริงๆนะ
ฟาร่าเนาะ ฟาร่าเราเป็นเนาะยังไม่เคยเห็นน้องเห็นไหม ลองเห็นอยู่
ก็รอเมื่อกี้ก็ฟาร่าไม่ใช่เหรอ
อืออันนั้นฟาร่าหลัง
มันก็ตอน
อ๋อ
แล้วก็ทรงที่สองค่อยเก็บนะ
แต่ตอนนี้คือเราต้องเรียกเวลาแล้วแม่
อีกแล้ว
นี่ 90% แล้วพี่น้องเหลือนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ช่างก็เหงื่อลดลงแล้วนะครับ
แม่นี่เขาบ่
ได้ มีอีกบอก
ว่าหนู มาแต่งงานหนูก็ฝ่าวเนาะ
อืม
นี่แม่
ได้
เครื่องยังก็บ่ได้มาดอกไม้ยังบ่ได้มาเลย
อันนี้ก็สิใหญ่โพดเนาะ
ตอนนี้เราอยู่ในห้องเก็บตุ๊กตานะครับ
มีกิ๊บแบบแบ๊วอยู่ด้วยแม่เอาไหม
ไหนเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ครับ
แบ๊วดี
ที่ตรงไหนวะ
มี
มีกี่ตัว
มีสอง สี่สาม
ตอนนี้ อยู่ศาลแม่ฮันนี่
มีหลายตัวอยู่แม่
ตอนนี้อยู่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ
แบบแบ๊วแบ๊ว
พี่น้องกำลังบึมบั่มเลยครับตอนนี้นะครับพี่น้อง แต่ว่า
แม่กับตัวนี้
คนสิบ่ค่อยหลายบ่ดอกพี่น้องเพราะว่า
หมูติด
ถ่าย MV มื้อนี้บ่ได้ประกาศแล้วก็บ่ได้บอกผู้ใดว่าสิไปถ่ายไสนะครับ แต่ว่าตอนนี้หลายช่องไลฟ์สดแล้วลงคลิปแล้ว อีกจักหน่อย <laughs> จักอำเภอใดแหน่แล้วคือสิแม่นเหยียบมาเลยผมว่า
ในลองตัวนั้นตัวใหญ่ตัวที่ใหญ่
วันนี้มาในตรีมชุดสีผ้านะพี่น้อง
แม่
ชุดสีผ้านะครับสะพรผ้าเอิ้นชุดสีผ้า
แม่
ตัวแพนว่าจั่งไร <laughs> จึงลอยมาได้ทุกวัน
อะไร แม่นี่น่ากิน
<coughs> พี่น้องอย่าลืมเข้าไปฟังครับ MV เพลงเด้อพี่น้องเด้อสาวส่ำใหญ่ใจแตกแล้วก็ตัวแฟนว่าจั่งใดครับ cover พี่สุสายใยเพชรบ้านแพงพี่สุสายใยเพชรบ้านแพง cover สายใยอุดมพรนะครับ เข้าไปฟังกันหลายๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้ติด8มาแรงแล้วก็ติด9มาแรงครับตามลำดับนะครับฝากซิงเกิลน้องอุ๋งอิ๋งนำครับซิงเกิลใหม่ล่าสุด featuring กับแม่จินตหรา พูนลาภครับสร้างบ่สมน้องฮักสิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้องใจจดใจจ่อตั้งตารอท่าฟังวันที่21เด้อเนาะ
แม่นจ้ะ
วันที่21นี้ครับพี่น้องครับเตรียมถล่มไลค์ถล่มคอมเมนต์ถล่มแชร์ได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับพี่น้องครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีกทีหนึ่ง
สวยมากทรงนี้สวยมาก
สวยมาก สวยมาก
อืม
เบิ่งข้างหลังสวยมากเลย
เอา <laughs> ได้ยินมาละ
อย่าหันหน้ามานะ
<laughs> หูจักดีดี
ไหนกิฟล่ะอุ้ยปักกิฟดีกว่าจะวิ่งแล้วล่ะ
อยู่ไหมครับ ข้างนี้อยู่ไหม
โอเค
ติดเหงือมันก็ต้วยรวย
นำอยู่แม่แม่เราสิไปนำอยู่
แม่แล้วไปน้ำอยู่โอเค
ห้า
พ่อยี่โจมาแล้วบ่เอง
ค่อยดูแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
นี่ เสร็จแล้วครับ
ไปศาลฮันนี่กันค่ะ
เร็วนี่รถกล้อง
ไปศาลแม่ฮันนี่กันครับตอนนี้
ไม่ได้ล็อกใช่ไหม
ใส่ผ้า
ไม่ได้ล็อก
เอากุญแจไปค่ะเพื่อฉันรถมันล็อกเอง
ไม่ได้
สร้างสีน้ำไปบ่ครับนี่
ไปอยู่ค่ะ
ไปครับ
ไม่เก็บมาให้คืนเลย
ลิปเปื้อนเหรอ
ลิปเปื้อนฟัน
ใช่กับเป็นรู้สึกจะเลยเวลาอย่างเงี้ยมันรีบเปิดเขียวฉัน
<laughs>
เวลาอย่างเงี้ยมันรีบเปิดเขียวจะ
เขาอีกทันไหมแม่เช็ครายละเอียด
ไล่มนต์ตัวบัดนี้ ไล่มนต์ตัวบัดนี้
เที่ยงมาอุ้ยลืม ลืมล็อกเมคอัพค่ะมา ลืมล็อกนั่งตรงไหนนั่งตรงไหน
ต่อไป
กระเป๋า
ต่อไปจะเป็นการล็อกเมคอัพนะครับ
ต้องแบบรอ
เสร็จครับ ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับพี่น้องครับ กับซิงเกิลใหม่นะครับ MV เพลงสร้างบ่สมน้องฮักครับ
ขยับลงไปอีก เราจะได้ดู